สวัสดีค่ะทุกๆท่าน คลิปนี้นะคะ พาทุกท่านมารับชมกับรถหรูทรงสปอร์ตนะคะ Mazda Lantis นะคะ ราคาเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ทุกท่านคันนี้ยังสวยอยู่เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะทุกท่าน เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะคะ รถยนต์ปี เก้าหก ค่ะ ราคาเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รับเทิร์น รับบัตรเครดิตด้วยนะคะทุกท่าน สีสวยนะคะ ถึงจะมีริ้วรอยบ้างก็เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ยังสวยงามมากๆเลยนะคะ ล้อแม็กยังหล่อเลยค่ะ ภายในนะคะ แดงยกคันนะคะ นอกแดงในแดงนะคะ แดงแดงค่ะ สดๆเลยนะคะ ภายในสวยงามนะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ แอร์เย็นค่ะ ยางดีอยู่นะคะ ภาษีพรบปี หกสี่ นะคะทุกท่าน ราคานี้นะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆด้วยนะคะ Mazda Lantis นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ กำลังมองหาไว้ใช้งานนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้าไปดูรถทดลองขับกันก่อนได้เลยนะคะ พิกัดดูรถได้ที่ตลิ่งชันซอยสวนผัก ยี่สิบเจ็ด นะคะทุกท่าน เบอร์โทรติดต่อเจ้าของนะคะ หรือว่าช่องทางการติดต่อเจ้าของรถยนต์คันนี้นะคะ อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถคลิกตรงชื่อคลิปได้เลยนะคะ จะมีรายละเอียดพร้อมช่องทางการติดต่อเจ้าของขึ้นมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ Mazda Lantis นะคะ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะคะ รถสวยเลยนะคะทุกท่านพร้อมใช้งานเลยนะคะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินมาแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแอดมินไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ